IbrahimaKonate ระเบิดเวลารอวันระเบิด แต่ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่ฟอร์มตก ฟอร์มที่น่ากังวลของอิบราฮิมา โกนาเต้ยังคงดำเนินต่อไปในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปแพ้กาลาตาสราย 1-0 ในศึก ChampionsLeague แต่ก็ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน ทีมหงส์แดงทำผลงานได้น่าผิดหวังอย่างมากเมื่อคืนวันอังคาร โดยพ่ายแพ้จากลูกจุดโทษของวิกเตอร์โอซิมเฮนและแทบจะไม่มีวี่แววว่าจะตีเสมอได้ มีการเปรียบเทียบผลการให้คะแนนผู้เล่นจากสื่อต่างๆ ดังนี้ โกนาเต้ 3.4 คะแนน ได้รับคะแนนต่ำที่สุด โดยกองหลังตัวกลางของลิเวอร์พูลรายนี้กำลังมีฤดูกาลที่จดจำ มาร์คดอยจากโก ได้วิจารณ์กองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้อย่างรุนแรงว่า แย่มากและเป็นระเบิดเวลารอวันระเบิด ซึ่งนับเป็นหนึ่งในช่วงที่ฟอร์มแย่ที่สุดของเขากับทีม RyanGravenberch 4.3 คะแนน แม้จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมา แต่เกมนี้นับเป็นฟอร์มที่น่าลืมเลือน โดยกองกลางชาวดัชรายนี้เสียการครองบอลถึง 2 ครั้งในพื้นที่อันตราย พอกอสจากเอ็กโครู้สึกว่าเขาไม่สามารถสร้างอิทธิพลใด ๆ ในแดนกลางได้ และแดนนี่กัลลาเกอร์จาก TIA กล่าวว่าเขาฟอร์มตกลงเมื่อเวลาผ่านไป สถิติว่าอย่างไร ตามข้อมูลจาก FotMob ที่น่าประหลาดใจคือ โกนาเต้เป็นผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในด้านสถิติร่วมกับ CodyGakpo โดยได้รับคะแนน 7.3 ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ แต่ความยุติธรรมคือโกนาเต้ทำสถิติสกัดบอลทิ้งถึง 15 ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในเกม และยังโหม่งสกัดทิ้งถึง 10 ครั้ง ซึ่งเน้นย้ำถึงระดับความทุ่มเทของเขาในสนาม AlexanderIsak ตัวสำรอง ลงสนามไป 28 นาที แต่สัมผัสบอลได้เพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้น ขณะที่FlorianWirtz ผู้เล่นค่าตัวสูงอีกคน ชนะการดวลภาคสนามเพียง 4 ครั้งจาก 12 ครั้งเท่านั้น ซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าการเริ่มต้นที่ยากลำบากของเขายังคงดำเนินต่อไป
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ